นี่นะครับเสื้อสีส้มนี่น่าจะเป็นทางด้านทีมงานของ เฉลิม ส่วนด้านทีมงานของ เสื้อสีขาวฟ้านะครับนี่ขาวน้ำเงินเลยเป็นทางด้านอาศัยป่านะครับนี่ นี่ครับ เฉลิมเอฟชัยครับลูกนี้ แต่กล้องแม่งสู้แดดชิบหาย <laughs> สู้แดดมากโอ้ เฮ้ยของเขาแม่งดีจริงเว้ยของเสียฟรีไม่โคตรดีเลย
บอกเลยว่าถ้าปุ๋ยน้ำขาดนี่ภาพอาจจะตัดได้ตากล้อง แต่วันนี้ภาพเดินต่อเนื่องเลย
<laughs>
ต้องใส่ปุ๋ยน้ำไว้ตลอดเวลา
โอ้โหแรงไปหน่อยครับนี่อาจารย์อะไรนะ อาจารย์ศรีไพรครับนี่ ไม่รู้ว่าแกหน้าเด็กหรือว่าเด็กหน้าแก่เท่าแกไม่รู้ครับนี่
น่าจะเป็นอันหลังครับ
<laughs> จริงๆมีแต่เด็กน้อยจริงหน้าโคตรเด็กนะหน้าโคตรเด็กเลย โอ้ยจังหวะกระเด้งพอดีก็ดี ดีครับ จะได้เตะขึ้นมาครับผู้รักษาประตู โยนมา ลูกนี้ ถึงบงมาทีนึงครับยังไม่ได้ครับพลิกบอลมาเลยนี่ตรงกลางครับแต่ลูกนี้มาถึงไหมยังจะเก็บบอลไม่ได้ลูกนี้คืนมาอีกครั้งหนึ่งนี่ครับทีมงานของเฉลิม เข้ามือผู้รักษาประตูครับนี่สายป่าครับนี่
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับสำหรับอาสายป่า บายออกกุ้งเผาโคราชเนี่ยก็เป็น academy ของ UNION KORAT ครับโดยพี่กบสกินเฮดครับเนี่ยทางด้านของผู้ที่ก่อตั้งทีมในครั้งนี้แล้วก็ตอนนี้กำลังสร้างสนามนะครับสำหรับ UNION KORAT ครับ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่กำลังสร้างสนามแล้วก็ใครที่สนใจอยากร่วมหุ้นก็ไปลงหุ้นได้100 บาทก็สามารถที่เป็นเจ้าของทีมได้นะครับ
โอ้
ตอนนี้กำลังสร้างสนามนะโปรเจกต์ใหญ่เลย
ครับผม
เรียกว่าเป็นทีมของคนโคราชโดยแท้
โอเค
กับ UNION KORAT ครับ
เอ้ยกล้องโอ้โหโกโป
<laughs>
<laughs> โอ้รับงานก็ไม่แพงครับแถมจะมาเสียกล้องอีกตัวหนึ่งอีก
โอ้
โอ้ย
สนามที่แล้วที่ทวีชัยหน้าจอแตกไปเครื่องหนึ่ง
ใช่ไหม
ขาดทุนไป 4,000
โอ้ย งามไส้
รับงาน 4,000
<laughs>
ที่ล้มเมื่อกี้นี่ไม่ใช่อะไรนะไอ้แซมเป็นสะดุดสาย
เออเอาเลยเว้ยนี่บ้านน้องแซมลูก จ้าง40มันวิ่งเก็บบอลทั้งวันเลยเว้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก
แซมพรุ่งนี้มาอีกไหมลูก พรุ่งนี้มาอีกไหม มาโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาเงินเพิ่มวันนี้40พรุ่งนี้เอาไป45
วันนี้ไป40พรุ่งนี้ไปอีก20เป็น60
<laughs> 2 วัน60
เพิ่มไงเพิ่มไป20รถ ambulance ไม่ต้องเปิดประตูรอก็ได้ครับยังไม่มีใครเป็นไรครับ
<laughs> ตอนที่ ambulance ไม่อยู่แม่งขยันเจ็บกันด้วยนะ ambulance มาแล้วเขาดู
มาแล้วไม่มีใครเป็นไรเลยลุกขึ้นอย่างเร็วเลย
มันกัดฟันเนี่ย นี่ครับยศไปไงแม่นี่ ถึงไหมยังได้อยู่ เปลี่ยนมาลูกนี้ยังได้ทิปไป สายปากมากี้ก็มาพุทธศิลป์โอ้ย โอ้ดีครับ ในการตัดเกมแล้วครับดี ฟรีคิก <laughs> กลัวกลัวกลัว
เดี๋ยวเขาจำหน้าได้ไว้เป็นไอ้คนไหน <laughs> มาใส่ไม่ไหว
โยน ลูกนี้โอ้ปัดออกไปก่อนครับลูกนี้จะได้เตะ corner ครับ วันนี้ corner โยนมาขึ้นบกทิ้งมาก่อนลูกนี้อยากได้บอลครับแม่มาแล้วครับเฉลิมยังได้ครับ ถึงกับเฉลิมได้ครับ ทึบให้มาข้างหนึ่งตรงกลางเปลี่ยนไปครับเดินมาทางหลังครับแม่แบบยาวๆเลยครับดิ คุณจะไปเป็นไงพี่
คู่ต่อไปนี่ทางด้านของ การพัฒน์กับน้องลีเจนที่สนามหนึ่งสนามที่สองใน TS Sport เจอกับเบิร์นเพลิน
โอ้เบิร์นเพลินเบิร์นเพลินเบิร์นเพลิน <laughs> ชอบทีมชื่อทีมที่ใหม่เลยเบิร์นเพลิน
เบิร์นจนเพลิน
งามไส้
แบบมาแบบนี้ยังพอได้ให้พักหายใจให้คอนบ้างครับไม่คู่มาสักคู่นี่เอาแล้วลูกนี้แม่ผู้รักษาประตู้
โอ้ เฮ ย
นี่นะครับต้องสร้างประสบการณ์กันไปครับเนี่ยเด็กรุ่นนี้อายุไม่เต็ม17ครับ ออกมาทางซ้ายที่หมายเลข14นี่อะคาเดมี่ของ UNION KORAT มาที่อาจารย์ศรีไพครับอาจารย์ศรีไพ ให้ ไม่พาเลาะมาเองครับเนี่ยก็มีการบาดเจ็บอยู่ตรง บริเวณ ด้านหลังแล้วครับเนี่ยอาจารย์ศรีไพ้
ตรงไหนครับ โอ
เพิ่งที่จะกลับหายกลับมาได้
นี่ครับอายุอานามมันก็ไม่ใช่น้อยๆกันแล้วครับนี่
<laughs> มาเล่นมา ยืนประคองให้กับลูกๆครับ
ครับ
มาดูที่
เรียกว่าลูกๆ
แม่พาล้อเข้าไปแล้วเปิดยัดกลับเข้ามาในเฉลิมเอกเปรมชัยยังได้ คู่นี้นี่ใครชนะนี่จะต้องไปเพย์ออฟอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
เจอกับผู้แพ้ของคู่ด้านหลังเราเนี่ยคู่ที่สอง
อันนี้ เป็นอะคาเดมี่ของโรงเรียนอะไรนะ
อะคาเดมี่ของสโมสร UNION KORAT
อ๋อ
โดยอาจารย์ศรีภัยสายป่าครับ
เตะขึ้นมาครับลูกนี้ อาศัยมาครับ พลิกมาลูกนี้ถึงไว้ ได้พลิกไว้ครั้งหนึ่งล็อกเข้าตรงกลางรอจังหวะยังไม่ให้มาอาจารย์โอ้โห
แม่จังหวะนี้กัดฟันวิ่งตามมาแก้ไขครับยังพาวอลพลิกกลับไว้ได้ทาง อาศัยป่า แล้วเฉลิมเอกเปรมชัยนี่ ได้ฟาวล์วันนี้ครับ
โอเครู้เรื่องลูกนั่นแหละต้องอย่างนี้ ยกมือไหว้ก่อนเลย ครับ ลุงไงอยู่กับไอ้แซม อ้าวเรียบร้อย1-0แล้วขึ้นนำไปแล้วครับนี่
เป็นทางด้านของก้าวเฮงมหาสารคามครับ ขึ้นนำกันตะพัดไปได้ครับขออภัยชยาพัฒน์ เดี๋ยวมาดู นี่การขึ้นเกมของทางอาศัยป่า เนี่ยมีบอลมีรูปแบบครับเนี่ยออกขวาสุดไปให้ที่หมายเลข21ครับเอาบอลลงได้ครับเนี่ยเหลืออย่างเดียวคือประสบการณ์แล้วครับสำหรับเด็กชุดนี้ครับ เรื่องรูปแบบการเล่นเนี่ยถูกใส่ถูกบรรจุให้อย่างดีครับ
ใช่ครับ นี่ครับก็ถือว่าประสบการณ์ครับมันไม่มาหาได้ที่ไหนครับมันก็มาหาได้ในนี้แหละครับ
ใช่ครับถ้าไม่ส่งแข่งถ้าไม่มีรายการแข่งขันก็ไม่มีประสบการณ์ครับ
ครับผม เขาบอกว่าเป็นเหมือนเปรียบเสมือนโรงเรียนโรงเรียนนึงแหละครับนี่สนามฟุตบอล
ใช่ครับ มาศึกษามาดูรุ่นพี่เล่นด้วยแล้วมาเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยวันนี้โยกแล้วให้ตรงกลางแม่ลูกนี้
คนละช่องก็นี่
เหมือนกับส่งถุงเท้าแล้วครับลูกนี้
ทำไมครับ
บอสเตะอยู่ปากช่องส่งไปบุรีรัมย์ครับ
<laughs> รถตู้ไปงามไส้กลับหัวไปทางนั้นไงรีบจัดรีบจัด
แหมคนส่งก็ไม่ถามเลยว่าเขาจะไปไหน
เออ นี่ครับยัง
เดี๋ยว จังหวะของทาง เฉลิมเมฆเปรมชัย เมฆเปรมชัยนี่คนเดียวกันกับที่ฆ่าเสือดำไหมครับ
ไม่ใช่ นะเจ้าสัวนะเจ้าสัว เนี่ยทำให้ผมไม่ได้ไปเดินป่าถึงทุกวันเนี่ย เมื่อก่อนผมสายเดินป่า
อ๋อสายป่าใช่ไหม
สาย adventure
เข้าแคมป์ไป
เข้าไปแต่ผมเข้าไปกับเจ้าหน้าที่ตลอดทุกครั้งนะครับ
โอ้
ไม่
แล้วไอ้ที่ว่าเอาพวกไม้พยุงออกมาเป็นไงครับ
อ๋อตอนนั้นผมก็เอามาได้สองสามท่อน <laughs> ไอ้มุกเคิมมุกเคิมมุกเคิม จริงๆคือมันเวลามันเข้าไปอ่ะมันเหมือนว่าปลดปล่อยทุกอย่างสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีตัดทุกอย่างจริง
ตัดทุกอย่าง แล้วต้องดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยของที่เอาไปแค่นั้น
ตกปลากินเลย
โอ
เอาไป้แค่กุนเชียงข้าวสาร แค่นั้นแหละครับแล้วก็มาม่านิดนึง นะครับ
เผื่อหาไม่ได้
ใช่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  แล้วก็ตกปลาหากินกันในนั้นเลยครับ
ก็ตามเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์นะครับ
ใช่ครับผม
ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมนี่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ทำอะไรเลยครับ
ไม่ทำ
คือหยุดอย่างเดียวครับนอน
ถ้าพูดภาษาถ้าพูดภาษาชาวบ้านถือว่าพี่เป็นคนดีมากเลยนะเพราะว่าวันหยุดพี่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เพราะว่า
<laughs> ทำดีอย่างเดียวเออ
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย แม่ผมก็บอกงั้นแหละครับ ส่วนใหญ่แม่ผมจะไม่ค่อยเรียกชื่อผมแต่ไรจะเรียกไอ้ทองคำ
ทำไมฮะ
ไอ้ทองคำอ่ะ มึงนี่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เออ ดีครับ คอนเนอร์
ยังอยู่ที่0-0ครับแม่เกมดำเนินมาจนถึงช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกยังไม่มีโอกาสทั้งสองทีม
นี่ครับ
แต่รูปแบบการเล่นในต่อเนื่องเลยนะครับบอลเล่นกันต่อเนื่องเลยไม่มีหยุดไม่มีสะดุดครับ
ใช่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 
ส่วนสนามที่2นี่ ทางด้านของ ก้าวเฮงขึ้นนำแล้ว
ครับ
ต้องขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนรายการในครั้งนี้ครับไบอาร์88ครับร้านผลิตเสื้อกีฬาพิมพ์ลายครับเพจฟุตบอลเพจโคราช24ชั่วโมงครับเพจกีฬาของคนโคราชครับยูสปอร์ตครับร้านผลิตเสื้อกีฬาเหมือนกันครับแล้วก็ทางด้านของ ทิพเดชครับอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับ พร้อมทั้งอู่เจทีทรัคนะครับโดยทางด้านของเฮียเจ๊กครับ สัมมาล่าครับหลานนางชิวที่ประตู4มทสครับแล้วก็ขอบคุณไปยังเปาเสกกล้วยทอดโมเลนครับขอบคุณไปยังดิงกี้ขอบคุณตันเจริญแล้วก็ขอบคุณ ทีอาร์ควีนนะครับเซรั่มบำรุงผิวครับขอบคุณไปยังทางด้านของเจ๊ตุ๊กดอกไม้ด้วยครับขอบคุณไปยังร้านป้านนทไทยศิลป์ครับ แล้วก็ขอบคุณไออโมเลตครับรับเช่าพระออนไลน์ครับขอบคุณไปยังทางด้านของโจเวียแล้วก็ร้านรองเท้ากีฬาคอนเนอร์ครับ ก็ติดตามแล้วก็ฝากอุดหนุนสปอนเซอร์หลักของเราด้วยครับ
ครับผมแล้วก็อยากให้ต้องขอบคุณนะครับสถานที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้เนาะสำหรับค่ายสุระของเราครับผม
ใช่ครับ โดยทางด้านของทางจ่าหมูครับนี่คนดูแลสนามครับก็บอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับดูแลตั้งแต่เมื่อวานที่เรามาถึงครับ
นี่ครับทั้งสนามทั้งสหมาดูแลพวกเราเนาะ
ใช่ครับนี่ยัง
และการ
คุมเข้มอยู่ด้านหลังครับ
<laughs> ไว้ใจ พูดอะไรก็ได้ว่ามีสหอยู่ด้านหลัง
สบายใจครับเดี๋ยวเผลอๆมาล็อกตัวเราไปอีกนะ กูร้อยมึงเจ็ดก่อนเดี๋ยวล็อกตัวไปเลยทั้งสอง
โอเคตรงนี้รู้เรื่องขอโทษกันนั่นแหละครับโอเคจังหวะแรกมันโดนบอลจังหวะที่สองนั้นมันไปเกี่ยวขาครับนี่ นี่ครับฟรีคิก
ฟรีคิกลูกนี้ของทางอาศัยป่าอะคาเดมี่ครับต้องดูเท้าซ้าย ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีมุมนี้ครับนี่
ดูครับนี่ฟรีคิกระยะอย่างนี้จะมีลูกสูตรหรือเปล่าครับทีมงานของอาศัยป่าครับนี่เขาบอกว่าทีมนี้สูตรเยอะยิ่งกว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับนี่
โอ้ส่วนใหญ่จะใช้16 16 8ครับ
ไม่ใช่ปุ๋ย
<laughs> ฝนตกฝักใหญ่ครับ โอ้
โอ้ย
ย
แม่
ไม่
ลูกนี้ยิงไกลครับไกลจริงๆไปไกลจริงๆ
ไก่จริง โอ้ จบเกมครึ่งแรกครับเสมอกัน 0-0 ครับ
เกมมันเป็นเอฟเฟกต์ทุกอย่าง
ครับ
จบออกมา รักกัน
เป็นเพื่อนกัน
กอดกันครับผมแม้กระทั่งยกมือไหว้ผู้ตัดสินนะ
ใช่ครับ
จริงๆอาจารย์ผมขอโทษนะครับโอเครู้เรื่อง
แล้วก็ทักทายเลยครับทางเฉลิมเปรมชัยคู่นี้ ต้องแขวนอยู่บนเส้นได้แล้วครับสำหรับ อาศัยป่าแล้วก็เฉลิมเอ็กเปรมชัยครับแพ้นี่คือกลับบ้านเลยครับ
บนเสือกลับบ้านอย่างเดียว
แต่ถ้าชนะเนี่ยยังมีโอกาสในการไปเพลย์ออฟอีกหนึ่งครั้งครับ
เย้โอ้โหนี่พุ่งปัดเฉยโอ้โหกูเห็นขา ผู้รักษาประตูทีมก้าวเฮงเลย
หิวก๋วยเตี๋ยวเลย
หิวก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ย แม่งเลี้ยวดีจริงอย่างกับตะเกียบเลย
ไม่ต้องมองครับบุญนนท์ครับแม่แซวแน่นอนไม่ต้องมองพอกัน
ถ้าเห็นอย่างเงี้ยวิ่งเร็วนะเพราะว่าขาแกรีบไง
โอ้
โอ้ถ้าเป็นนางแบบนี่แม่งโคตรขาโคตรสวยนะ แบ็คพิงแบ็คพิงลิซ่า ผมชอบอาจารย์มันก็คุยกับลูกศิษย์นะ แกพูดลูกพูดลูกทุกคำพูดลูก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 คือมันก็ดูแบบผมมันเหมือนกับว่า
ใช่ครับ มันดูความอบอุ่นอ่ะ
มันเหมือนกับมาสนิทกันอบอุ่นแบบ
มันเขาเรียกว่าการปกครองเนี่ยมันมีทั้งเรียกว่าทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ
จิตวิทยา
จิตวิทยา
ครับผม
นะครับมีทั้ง
ในการปกครอง
พระเดชมีทั้งพระคุณแหละครับ
ถู กเขาบอกว่าไม่ตึงและไม่หย่อนเกินไปอยู่กลางๆอยู่กลางๆ
ใช่ครับบางครั้งก็ต้องใช้พระคุณเข้ามาบางครั้งก็ต้องใช้พระเดชครับ
ครับ ครับผม
คืออยู่กับว่าเราจะฝึกอะไรนะครับถ้าเราฝึกลิงเราก็ต้องใช้ความ อุ้ยมาดูจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โห
โอ้ย โอ้ยเตรียมใส่สกอร์แล้ว
โอ้แต่พอผู้รักษาประตูยังดีที่ขาแกใหญ่ครับช่วงนั้นนี่
ใคร ขาแกเบียดพอดี
ยังนี่จังหวะเป็นอาศัยป่าครับที่ได้บุกมากกว่าในต้นครึ่งหลังครับแล้วเปรมชัยได้ไหมบอลออกไปครับ
เฮ้ยโอ้โหแซมแม่
สัตว์น้ำแดง ถามว่าใครเลี้ยงผมไม่ได้มีใครเลี้ยงครับผมไปเอามาจากนู่นแหละครับ
ได้
เฮ้ยเขาวางไว้
สาร
<laughs> เฮ้ยเขาวางไว้ข้างต้นโพครับผมซัดเลย
มันไปกินข้าวมาน่ะ
<laughs>
ไปได้ไป40 บาทนี่มันแดกไป80ไปเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเพิ่มอีก20เป็น60
เด็กน้อยอย่างนี้แหละ อยู่สนามมันก็สนุกไง
ได้วิ่งตามได้ดูคนผู้ใหญ่เล่นเนี่ย นี่สร้างเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจเลย ส่วนใครที่จะเอาเสื้อให้น้องแซมก็ยินดีนะครับนี่
ได้เลย
ใครมีเสื้อมีอะไรมาอยากให้น้องเป็นแรงบันดาลใจให้น้องก็ได้เลยมาดูจังหวะนี้กันต่อครับที่อาศัยป่าแล้วพาเลี้ยงมาทางซ้าย้
โอ ย โอ้ยใจกับทะเล
กว้าง
เค็มโอ้ยเพื่อนมารออยู่บนเสาสองแล้ว โอ้ยกาบไส้
แล้วก็คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปนั้นทางด้านของ กันตพัฒน์ กับน้องลีเจนนะครับที่สนาม1ครับสนาม2เวทีเอสปอร์ตกับเบิร์นเพลินนะครับ เอสปอร์ตกับเบิร์นเพลินแล้วต่อกันด้วย มาดามเจิน กับอัครพลแล้วก็เจทีทักกับเสี่ยงหมงลิเกซิ่ง นะครับแล้วก็ปิดท้ายเซตที่2กันด้วยคมสันรับสร้างบ้านกับสุรัตน์เอ็กป๋าต่อย กับวัยรุ่นคาสิโนกับฝนอาร์ตในสนาม2โอ้โหคู่นี้น่าสนใจฝนอาร์ต กับวัยรุ่นคาสิโน
ไปครับดิเฉลิมสกัดไปก่อนครับดิ ถึงไหมขึ้น เฉลิมเอ็กเปรมชัยครับดิให้ไปครั้งหนึ่ง จังหวะอย่างนี้วิ่งคืนมาผู้รักษาประตู สกัดมาก่อนครับลูกนี้ ดีครับให้ไปครั้งหนึ่งไปครับอาศัยป้าเลยอาศัยป้าลูกนี้ได้ให้ไปด้านหน้าไปแล้วพลิกเก็บบอลสวยลูกนี้เข้าซ้ายเข้าขวากลางยิงโอ
อุ้ยแม่ โอ้โห
้ย
โอ้จังหวะนี้แหวกไปตรงกลางแล้วก็ใจเย็นจริงครับของหน้าของอาศัยป่าคาเดมี่
โอ้ยอาจารย์แกเกือบจะหงายท้องอยู่แล้ว
แกกัดฟันแกเกือบด่าแล้วเมื่อกี้นี่
มึงไม่ โอ้ยมึงไม่ยิงสักที นี่ถ้าเป็นลิเกมึงออกมาตอน5 ทุ่มเลยนะกว่าจะเขียนคิ้วทาปากได้เลยมึง
นี่แม่จังหวะนี้ล็อกเข้าขวาเข้าซ้ายแล้วก็เนี่ยครับแปะสวนตัวไปครับ
โอ้ย
โอ้โห นำแล้ว 1-0 ครับแบบนี้
โอ้สามารถเฉพาะตัวจริงนะดูดิ
โอ้
แหวกไหม
นี่นะครับดูจังหวะนี้ครับได้บอลแล้ว
ดูครับในภาพช้าแหวก
ล็อกเข้าซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็โยกเข้าขวาแล้วก็
ใจเย็นเลย
จิ้มสวนทางเข้าไปครับ
โอ้ประตูผมออกมาปิดมุมดีทุกอย่างแล้วอะครับ
โอ้แต่ว่าคนยิงนั้นทำได้ดีกว่าครับ
ครับผม ติดกันลูกนี้
ออกซ้ายไปครับที่อาศัยป่าครับ นำแล้ว 1-0 นะแบบนี้แต่ว่าโอ้โหเวลาเหลือเยอะครับ
เฮ้ย ไอ้สัตว์จ่าดุกกูไปไหนไม่มาเลยเฮ้ย
<laughs>
<laughs> จ่าดุกเลยโอ้ นี่ครับให้มาต่อ เฉลิมเอ็กเปรมชัยครับดี ไม่ท้อไม่ถอยครับดี ลูกนี้ยังได้ อย่าไปท้ออย่าไปห่ออย่าไปถอยครับลูกนี้
เวลายังเหลือเยอะครับ
โยน
ยังสู้ได้ยังต้องทำได้ครับ แต่ว่าทางรูปแบบการเล่นเราบอกเลยว่าทางอาศัยป่าเนี่ยเป็นการเล่นมีรูปแบบครับให้ออกมาซ้ายสุดของอาศัยป่าได้บอลแล้วดึงรอจังหวะครับโยกเข้าขวาขวาแล้วของอาศัยป่าโอ้โหผู้รักษาประตู
โอ้ยโอ้โหถ้าอย่างนี้ประตูผมรับได้สบายสบาย
ไม่ว่าขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายแล้วล็อกเข้าขวานี่รูปแบบการเล่นในทุกวันนี้ต้องใช้แบบนี้ครับ
ครับผม
ผู้เล่นที่ถนัดขวานี่ต้องอยู่ทางซ้ายผู้เล่นซ้ายต้องอยู่ทางขวา จังหวะเลี้ยงจี้แล้วก็เลาะเข้าในตัดยิงครับเนี่ยจังหวะภาพช้าวันนี้ครับได้บอลทางฝั่งซ้ายครับ แล้วก็
นี่ครับ เฉลิม ขึ้นไปทางขวาลูกนี้ ได้ไหมครับได้ให้มาพลิกมาอีกแล้วไปหลุดไหมไม่หลุดแม่ดักได้ทีครับแม่ถึงมาทางบอลโอเคครับลูกนี้
แต่ทางบ้านล่ะครับ
ทางบ้านกำลังลาดยางครับตอนนี้
<laughs> เผลอไม่ได้เกือบจับไม้ไม่ทันเมื่อสักครู่ครับ
เกื อบลืมแล้วเลย
<laughs>
เอาครับมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ได้ไหมไปข้ามมาอุ้ยเบาไปนิดนึงลูกนี้ยังได้ อาศัยป้าครับนี่คืนแบบยาวๆเลยนี่เน้นชัวร์ไว้ก่อนครับนี่ไม่รีบไม่ร้อนนะครับผม ยังได้ ให้มา รับไม่ได้ครับดิ 4-4
เออ
หุยถูกด้วยที่อื่นแม่ขายแค่60เอง
ทีนี้ขายเท่าไหร่นะ
70โคตรถูกเลยถูก
อุ้ย สองขวดเนี่ย2 ขวด100ขวดละ70 2 ขวด100
ใช่ไหม
แต่ไอ้2 ขวดนี่หมดแล้วเหลือแต่ขวดเดียว <laughs> เหลือแต่ขวด70แต่2 ขวด100นี่หมดแล้ว
ที่อื่น100มั้ง ที่ปากช่องอ่ะ ขวดเล็กกว่านี้อีกขวดเล็กนี้
นี่อันนี้ราคาคนกันเองนะอันนี้ราคาคนกันเองนะ
แต่พอไปอยู่ที่อื่นบอกว่าคน
ไม่ได้อันนี้ราคาคนกันเองนะ
คนกันเองคนกันเอง
ถ้าคนอื่นขาย50 บาทเอง
ใช่ที่อื่น50กันเองไง
ยอมรับครับ แล้วโอ้ยอาศัยป่าแม่ใจเย็นจริง้โอ้แล้วมึงโอ้โห้
เฮ้ยเฮ้ยเรียบ เอ ยโอ ย
แม่นี่แหละครับเกมขึ้นทางฝั่งซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับของทางอาศัยป่าครับ
โอ้โห
โอ้จังหวะนี้ครับแล้วก็เพิ่มสกอร์เป็น 2-0 ครับเนี่ยดูจังหวะนี้ครับให้บอลไปแล้วก็เนี่ยซ้ำดาบ2เข้าไปครับหมายเลข7ของอาศัยป่าครับ
โอ้
โดยอาจารย์ศรีไพรครับ
โอ้ตั้งแต่เปลี่ยนอาจารย์ออกเกมดีขึ้นเลยเว้ย
<laughs> ไม่ตอนแรกเดี๋ยวมันเก่งเดี๋ยวมันเก่งไง
หยอกหยอกหยอกเออ
เดี๋ยวมันเก่งไงตอนแรกแม่อาจารย์ลงไปนี่
เฮ้ยเวลาตอนอาจารย์อยู่เก่งไหม
เก่งนี่
ไม่เก่งแล้วผมเห็นอาจารย์ยืนเก่งอยู่ลูกนึง
<laughs>
<laughs> อีกคืบนึงจะถึงไง
อาจารย์นะเก่ง <laughs> จะทำเสียเด็กจะสั่งเขายังไงเนี่ย โอ้ยแล้วลูกนี้แม่ยิงอีกครั้งไม่ได้ครับ ไปยืนคู่กันด้วย ยืนคู่กันด้วย 11 12
ยืนคู่กันเลย ปกติใส่เบอร์79ไง98ล้มไม่เป็นท่าเลย ไหลไปแม่ลูกนี้โอ้โหยังแข็งแกร่งครับเลย คู่ต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะครับนี่ คู่ต่อไปฝนอาร์ตหรือเปล่า
ยังครับ
ทด เวลาการแข่งขันนะครับ ทดเวลาการแข่งขันนะครับ1 นาทีครับคู่นี้
คู่ต่อไปนี่ทั้งสนามหนึ่งเนี่ยเป็นกันตพัฒน์ครับกับน้องดีเจนครับสนามสองเป็นทีเอสปอร์ตกับเบิร์นเพลินครับ
นี่ครับยังได้ครับดิ ตอนแรกชี้มานึกว่าทดเวลาการแข่งขัน1 ชั่วโมง
แหมโทษขนาดนั้นนี่
ไม่เท่าไหร่คู่เมื่อกี้แม่งชูเลข2ผมนึกว่าทดเวลาการแข่งขัน2 วัน 2 คืนเลย
เอาแล้วเป็นอะไรตรงนั้นครับ
ข้างบนเชียร์กันมันเลยครับแม
โอ้ย่ โอ้กองเชียร์ของทางมหานามน้องครับนี่ส่งเสียงเชียร์ให้กับ
โอ้ <laughs> รู้เรื่องโอ้แกเชียร์ทุกทีมจริงๆนะทีมมาดามน้องนี่โอ้แกแล้วตอนเช้าแกตื่นมาแกบ่นกูเป็นไรน้อยเจ็บคอเลย
<laughs> เป็นเด็กบอลนะบอลเจ็บขานี่กองเชียร์เจ็บคอหมด
เออ น่ารักนะน่ารักน่ารักทีมงานมาดามน้องครับผม
ก็ขอบคุณนะครับยังไงต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยถ้าคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพไม่เหมาะสมนะครับ
ทุก ครับผม ครับผม
ก็แซวกันเพื่อเป็นสีสันนะครับแล้วก็
ครับผม
กระเซ้าแย่กันบ้างนะครับ
ครับผมหยอกเย้ากระเซ้าแย่กันอย่าไปถือสาอะไรกันครับ
ครับ
ด่าก็ด่ามาเลย
<laughs> ถ้าด่าแล้วมีความสุขเชิญนะครับ
ครับด่าพวกเราแล้วมีความสุขเชิญเลยเราไม่ตอบโต้ครับไม่ตอบโต้
<laughs>
ชินแล้วครับชินแล้ว ถึงไม่โดนคนอื่นด่าอยู่บ้านเมียแม่งก็ด่าอยู่ดีแหละ
ชินไปแล้ว
ชินซะแล้ว
อะไรนะ เฮ้ยลงเลยเปลี่ยนตัวจานเปลี่ยนตัวลูกศิษย์ลงไปด้วยอยากมันอยากตัดคลิป
เออ
มันต้องตัดคลิปลงแล้วเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวมีบริการด้วยตัดคลิปให้แต่ละคนละคนด้วย
เออ
<laughs> แต่ที่แน่ๆถ้า ในสนามที่หนึ่งนี่ถ้าใครชนะนี่ยังได้มีไลฟ์สดอีกหนึ่งครั้งนะครับเนี่ย
ยังได้
โอ้ยยังไม่ต้องไม่แน่ต้องไปสลับดูก่อนว่าจะสนามหนึ่งสนามสอง
ใช่ครับว่าเอ้ยโอ้โห
อุ้
เอาอีกแล้วโอ
ย งาม้ไส้
ย เข้าใจมากน้องแน่เมื่อกี้จะถีบบอลหรือถีบพี่
ที่พี่หนีบอล ไอ้ที่พี่หนีบอล
โอเคน่ารักอาจารย์นะครับอาจารย์บอกให้ลูกศิษย์ เดินไปขอบคุณพี่ๆเขาแล้วดิ